ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเมย์นะคะ อยู่ท่าใหม่ค่ะ เกษตรกรยุคใหม่
ครับ
ท่าใหม่จันทบุรีนะคะ พิกัดแถวหอนาฬิกาท่าใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอน ส่วนนี้ก็จะมีมังคุดกับทุเรียนค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นคนจันทบุรี
เกิดที่จันทบุรีโดยกำเนิดค่ะ
โด <laughs> ยกำเนิด
ค่ะ
นะครับก็มีความรู้ในการดูแลทุเรียนอยู่แล้ว
ตอนมาใหม่ๆไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย แล้วก็
แล้วก็มา ทำสวนได้ยังไง
มีโควิดมาค่ะ <laughs> หนีโควิดมาอยู่ในสวน
อ๋อ ครับ
คือตั้งแต่เป็นโควิดนี่ตั้งแต่มาอยู่สวนเนี่ย
ครับ
ไม่เคยติดโควิดเลยค่ะ บ้านหนูไม่มีใครติดโควิดเลย
ครับ อ๋อ
ใช่แล้วก็เลยหลงรักในธรรมชาติ แล้วก็
ครับ
สวนที่เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แล้วก็เรามาฟื้นฟูไงคะ
ครับ ครับ
เรามาฟื้นฟู แล้วก็ปรากฏว่าฟื้นฟูไปฟื้นฟูมาก็ได้ผลผลิตแล้วก็ได้รายได้ด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักไปเลยค่ะ เพราะว่าราคามังคุดกับทุเรียนแบบ
อ๋อ
แรงมากค่ะตอนนี้
ครับ แล้วที่สวนนี่ ได้ยินเครื่องทำงานอยู่นี่เรียกว่าเครื่อง
อ๋อเป็นเค
ตัดหญ้า
รื่องตัดหญ้าใช้ ATV ลากค่ะ หนูก็มีช่องอยู่ใน YouTube ช่องเมลิสาพาทำสวนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
คือหนูจะใช้เทคโนโลยีในการทำสวนเป็นเกษตรกรยุคใหม่อะค่ะ
แล้ว เราจำหน่ายหรือว่ายังไง
จำหน่ายค่ะเรานำเข้ามาจำหน่ายค่ะ
อ๋อ นำเข้าจากไหน
นำเข้าจากจีนค่ะ
อ๋อนำ
เซี่ยงไฮ้ค่ะ
อ๋อ
เรามีบริษัทที่เราโคอยู่ แล้วก็เขาก็ส่งมาเราก็มาทำตลาดที่ไทยอะค่ะ
ใช้ได้ผลดีมากน้อยเพียงใด
100%ค่ะ feedback กลับมา100%ค่ะ
อ๋อ แล้ว การทำงานเนี่ย พื้นที่ไร่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
พื้นที่ที่อยู่ตอนนี้นะคะ10ไร่ค่ะ
อืม
ถ้าความเร็วในการตัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่บังคับ ATV อะค่ะ
ครับ
แต่อย่างพี่เขาเนี่ยเขาขี่ไม่เกิน1 ชั่วโมงก็10ไร่ก็เสร็จแล้วค่ะตัดหญ้า
อ๋อ
น้ำมันก็เติมไป200บาทแก๊สโซฮอล์95ก็ไม่หมดค่ะยังเหลือ
อ๋อ แต่ว่า
<laughs> ใช้ไม่ถึง3 ลิตร
มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าสวนต้องเป็นพื้นที่เรียบ
อ่า พื้นที่ที่ปรับท่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ป รับเรียบ
ปรับเรียบแล้วก็มีการบำรุงรักษายากไหม
บำรุงรักษา
เสียง่ายไหม
อ๋อ เร็วถึกทนซ่อมง่ายอะไหล่มีค่ะเออ
อ๋อซ่อมง่าย
ซ่อมง่ายอะไหล่มีค่ะ
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะไป พักหนึ่งก็ใช้ไม่ได้ละเสีย
ตัวนี้ใช้มา3 ปีกว่าแล้วค่ะลง YouTube ได้3
อ๋อ
ปีกว่าแล้วตัวนี้ก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ทุกวันนี้ <laughs> ก็ยังใช้อยู่
<laughs> เออ เขาเรียกว่าอะไรอีกครั้งหนึ่งนะ
เออเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเนี่ย ATV Fence Mover หรือภาษาไทยเนี่ยคือเครื่องตัดหญ้าที่ใช้
โอ
ATV ในการลากตัดอะค่ะ
อืม
มันจะใช้หัวบอล2นิ้วพ่วงด้านหลังแล้วก็สามารถถอดแล้วก็ใส่เข้าไปได้ คือเราใช้งานเสร็จเราก็ถอดออกมาแล้วก็ขี่ ATV ทำสวนต่อได้อีกค่ะพ่นยาได้ต่อค่ะพ่น
ครับ ครับ
RD ได้ต่อ
อ๋อมีชื่อเล่นไหมครับเนี่ย
หนูเหรอคะ
ใช่
ชื่อเมย์ค่ะ
อ่าคุณเมย์นี่ เรียนทางด้าน เกษตรหรือว่าเรียนทางด้าน วิศวะหรืออะไรมาจึงมา นำเสนอเครื่องตัดหญ้าแล้วก็
ไม่ได้เรียนเลยค่ะ
นำเสนอสวน
ไม่ได้เรียนเลยค่ะ
เรียน
คืออาศัยว่ามาอยู่และอยู่กับธรรมชาติแล้วเราก็รู้ปัญหาข้อดีข้อเสียของมันโดยตัวเองประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ
แล้วเรียนสาขาอะไรมาครับ
หนูเรียนภาษาจีนธุรกิจค่ะ
อ๋อ เรียนธุรกิจ
ใช
แล้วก็เลย่ เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไก ว่าเขาทำงานกันอย่างไรอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือพอเวลาเราอยู่แล้วเราก็จะเจอปัญหาของการทำสวนว่าต้นทุนมันตรงไหนสูงตรงไหนต่ำเจอปัญหาทุกทุกอย่างอะค่ะ
อ่า ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับสวนตั้งแต่หญ้ายันยาพ่น
ครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
โอเคเข้าเรื่องเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็คือคุณเมย์เนี่ย ได้มีประสบการณ์ในการใช้ RD251 กับ พืชในสวน
ค่ะ
พืชหลักก็คือทุเรียนตัวรองก็คือมังคุดนะครับเป็นไงบ้างครับหลังจากใช้ RD251 เป็นไงบ้างครับ
ก็ทุกปีเนี่ยผลผลิตอ่ะหนูก็ไม่เคยขาดทุนแล้วก็คือปีเนี้ยมัน
ครับ
Amazing ตรงที่ว่าปีที่แล้วอ่ะเราอะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคือหนูก็ไม่มีเวลาบำรุงเพราะว่าดูแลลูกด้วยแล้วก็ หนูทำพลอยด้วยเนาะอยู่จันทร์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคือใบทุเรียนมันพรุนมากเลยค่ะมันโดนแมลง ลุมทั้งสวนเลยค่ะแล้วเราก็ใช้
อืม
RD ตัวเนี้ย ในการบำรุงก็คือ10ซีซีต่อน้ำ20 10ลิตร
ครับ
ในถังสะพายเนี่ยค่ะหนูก็ใส่สกูตเตอร์แล้วหนูก็ฉีดฉีดไปที่ต้นแล้วก็กิ่งแล้วก็ใบอะค่ะ
ครับ ครับ
ฉีดฉีดทุกทุกอาทิตย์
ครับ
ทุกทุก5 ถึง 7 วัน
ครับ
ปรากฏว่าพอใบใหม่มันขึ้นมามันก็ใบมันงอกมาเร็วมากจนมันโตมันฟื้นใบหนึ่งใบสองแล้วพอมันจะเข้าใบสามเนี่ยดอกมา แล้วหนูก็เลยฉีดตั้งแต่ดอกยันจนมันโตตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปชม
อืม แล้ว
ออกมาแบบพุบพับเลยค่ะ
ที่ดอกมาก็คือเราใช้ RD251 ฉีดทุกทุกกี่วันครับ
5 ถึง 7 วันค่ะแล้วแต่
5 ถึง 7วัน แล้วทางดินล่ะครับ
ทางดินก็พ่นค่ะคือพ่นรากลำต้นกิ่ง
อืม ครับ
ใบแต่ว่าเราก็ไม่ได้พ่นแบบโชกอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบโฉบๆใช่ประหยัดมาก
ส่วน ปุ๋ยหรือว่า ยังไง
ปุ๋ยหวานเหรอคะปุ๋ยหวานใช้ยาลาค่ะ
ครับ ครับ
ใช้ยาลาแบบปกติเลย
ครับ ครับ
คือหนึ่งถุงเนี่ยรวมมังคุดด้วยก็ถ้าเต็มที่เลยก็คือ3 เดือนหวานที
อ
อ่า
ื ม ก็เท่ากับว่าลดต้นทุนปุ๋ยด้วย
ลดต้นทุนปุ๋ยด้วยค่ะ
แล้วยาฆ่าแมลงล่ะธรรมดาต้องฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดไหม
ไม่ฉีดเลยค่ะยาฆ่าแมลงเพราะว่าเรามีลูกไงคะลูกเล็ก
อ้าว
พอเราพ่นแมลงปุ๊บเนี่ยมันเข้าบ้านแล้วลูกเราสูดดมมันไม่คุ้มกับสุขภาพไงคะ
ยาฆ่าเชื้อราล่ะ
ไม่ได้พ่นเลยค่ะ
ใช้ rd2551
ใช่
ทำให้พืชหรือว่าทุเรียนมังคุดเนี่ยมีภูมิต้านทาน โรคและแมลง
อืม ใช่ค่ะเรา
เป็นวิธีการที่ ชาวสวนเขาค้นหานะวิธีการนี้
ค่ะ
แล้วคุณเมย์ รับรองนะว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงจริงๆครับมีสวนทางใต้นะครับได้โทรเข้ามา
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยค่ะ
หาที่ระยองอบตหนูบอกว่า ไม่ใช้อะแมลง กัดกินตายหมดเลยทุเรียน <laughs> จริงๆแล้ว คุณเมย์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย มาทำเกษตรแล้วก็มีความรู้ ทางด้าน หลายๆด้านนะครับก็เลยมาตัดสินใจใช้ rd2551 ทำไมตัดสินใจใช้ rd251 ทั้งที่ ตัวอื่นก็มีเยอะแยะ
คือได้ศึกษาทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ไปเจอในเพจของดรกรนะคะ
<laughs> อ๋อ
แล้วเราก็
ครับ
ดรกรเนี่ยคือท่านมีที่มาที่ไปแล้วก็
ครับ
มี story อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไล่ตามดู YouTube ที่วิธีการพ่น
ครับ
แล้วก็ยันรับได้รับผลผลิตอย่างอบตหนูใช่ไหมคะเพิ่งตัดไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับได้10 ล้าน
ได้10 ล้านที่ประมูลใช่แล้วทีนี้เราก็เลย
16ไร่ครับ ครับ
ลองดูลองสั่งมาใช้แล้วก็
ครับ
ปรากฏว่ามันดีอะค่ะคือครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกยังเฉยๆแต่ว่าคือการเจริญเติบโตของต้นไม้อะมันก็มาเรื่อยๆมันก็ใบมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราก็ใช้มาตลอดไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยอะค่ะก็เลยหนูใช้มา3 ปีกว่าแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจ กับสวนมากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้อะค่ะแต่คือปีเนี้ยราคามันแรงมากแล้วหนูตกใจ
อืม
ในผลผลิตที่หนูได้อะค่ะเพราะว่าลูกน้องอะเขาก็มาตีว่าแบบได้เกือบประมาณ600,000นะคะ อย่างต่ำเฉพาะทุเรียน29ต้นนะคะ
29 ต้น
ใช่
ได้600,000
ใช่ยังไม่รวมมังคุดนะคะ
แล้วซื้ออาดีไปเท่าไหร่
ซื้ออาดีหมดไปยังไม่ถึง4 ขวดเลย
4 ขวดได้600,000
<laughs> ยังใช้ไม่หมดเลยอะ
อือหือ
จริง
นี่ก็เป็นกำไร
ๆอันเนี้ยอยากแชร์
เป็นก้อนกำไรเลยเนาะ ใช่ไหม
ก็ทั้งปีมันก็ถือว่าคุ้มอะค่ะเพราะว่าหนูก็ทำอะไรหลายอย่างไม่ได้ทำสวนอย่างเดียวไงค่ะใช่
อ่า อื ม600,000นี่ก็
อืม
ถือว่า เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อจริงๆ
ใช่
ในการทำงาน
ได้
ถ้าทำงานอย่างอื่นคงยากเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างเราไปทำงานบริษัทหรืออะไรต่างๆเงิน 600,000นี่
ใช่ใช่อันนี้เหมือนฟุก เหมือนฟุกแล้วมันได้จริงๆอะค่ะ
เออ
อย่างมังคุดเนี่ยผิวมันเนี่ยเก็บไปขายรอบแรกอะ
ครับ ครับ
หนูก็ได้โลละ200 บาท
อืม
8 ลูก1 กิโล
อืม เบ
ก็เก็บใส่เลือดไปขายเนี่ยก็เดินไปขายหน้าปากซอยตรงเนี้ยค่ะก็ได้เงินจริงๆ
อืม สอง
เมื่อวานก็ได้1,000 กว่าบาท <laughs> 7-8 โล
200 บาทนี่ ธรรมดาเขา เหมา260
อ๋อ260มันแรกๆค่ะอันนี้หนูยังไม่ได้แบบแรกๆที่แบบ
<laughs> อ๋อ ตีเฉลี่ยแล้วกัน
ตีเฉลี่ยตีเฉลี่ยดีกว่า
เออ นี่แหละครับ เนื่องจากคุณเมย์เนี่ยใช้มา3 ปีแล้วก็ทำงานจริงลงพื้นที่จริงแล้วก็ เชื่อ ในผลิตภัณฑ์ RD251 นะครับ
ค่ะ
เราจึงเลือก สวนคุณเมย์นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้RD251 เรียนรู้ที่ ผลจากการใช้ RD251 แล้วมาวันนี้จะ ให้คุณเมย์ นำ ไปที่สวน ทุเรียนนะครับ
เดี๋ยวเราไล่ชมมังคุดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงทุเรียนก็ได้ค่ะทุเรียนจะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อได้ อ๋อ ได้ครับ
ปะปลายค่ะ
เราจะให้คุณเมย์เนี่ยมีการหยอดโคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ในศูนย์เรียนรู้นี่ก็จะศึกษาแล้วก็ติดตามว่าหลังจากหยอดโคนเป็นอย่างไรนะครับ และต่อไปก็จะให้ ใช้ วิธีการของ ทางศูนย์ center ใหญ่ที่อุตรดิตถ์นะครับ โดยจะเอา อีก แบบหนึ่งก็คือใช้ แหนแดงนะครับเดี๋ยว step 2หรือว่าครั้งที่2มาถ่ายทำเดี๋ยวจะเอาแหนแดงมาทดลองด้วยนะครับ
ได้ ค่ะ
แหนแดงก็คือเป็นพืช
ซึ่งทางลงอ่ะเขาชอบมากเนี่ยผิวมันจะนวล อย่างเงี้ยค่ะ
กี่ลูกโลครับเนี่ย
ที่นี่6 ถึง 8 ลูกกิโลค่ะ
6 ลูกโลนี่ก็ถือว่าโอ้โหใหญ่
หนู ใช่ ใช่ค่ะ
ถือว่าใหญ่
ใช่ค่ะ คือก็จะฉีดอาดีตรงลำต้นฉีดลำต้น
อ่า
ขึ้นไปหนูก็ฉีดขึ้นไปแล้วก็ซ้ายขวา
อ่า อ่า
สกูตเตอร์อะค่ะแค่เนี้ยแล้วก็ไปต้นต่อไปละ
อ่า โอเค
<laughs> ก็จะขี่สกูตเตอร์
ต่อไป ให้คุณเมย์หยอดโคนแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เชือดหยอดโคน หยอดเลยครับ
อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องผสมน้ำ
อ๋อ
มันบอก
ทุก21 วันบีบแบบนั้นเลยโอเคแค่นั้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเวลาเราปล่อยน้ำปล่อยอะไรเดี๋ยวเขาก็กระจาย
อ๋อ อ๋อโอเค
ถ่ายโคนไว้นะ
อืม
ถ่ายโคนไว้ สีอะไรต่างๆจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะครับ
คือมันเป็นสูตรเข้มข้นเหรอคะ
ครับ
เราจะให้หยอดโคน 21 วันครั้งนะครับ
อืม
โอเค ต้นต่อไป
เนี่ยค่ะทุเรียนอันนี้หนูก็มาฟื้นเมื่อก่อนใบไม่มีเลยค่ะ
คือ ครับ
นี่คือผลผลิตที่หนูได้
อ๋อ หมายถึงทุเรียนนี่โทรมไปแล้วว่างั้นเถอะ
โทรมไปแล้วค่ะแล้วก็
ฟื้นฟู
โดนปลวกกินโดนแมลงกินจนแบบ
เออ เออ
แทบไม่เหลือใบอะค่ะหนูก็ฉีดลำต้นขึ้นไปฉีดทรงพุ่มก่อนแล้วก็ปูดขึ้นไปแล้วก็กิ่งปูดแค่เนี้ยค่ะแต่พอมันมีลูกมีดอกเราก็ฉีดไปที่ลูกมันเลย
อ่า อ่า เออ ครับ
เล็งอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดี
โอเค ฉีดไปที่ลูกนะครับ
<laughs> ใช่พ่นไปที่ลูกที่ขั้วมันเลยค่ะ ไม่ร่วงด้วยเนี่ยไม่มีร่วง
ไม่ร่วงด้วยแล้วก็ใหญ่เร็วด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อ
หลังเมษาตัดค่ะเนี่ย
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะสิบบวก
เออ
สิบบวกแต่มันใกล้ตายแล้วอะ
ใกล้ตาย
ใกล้ใกล้จะตายเลยแหละ
3 ปีที่แล้วจะตายว่างั้นเถอะ
ใช่
เห็นไหม สุดยอด <laughs> อ้าว นำไปหาต้น
ทางนู้นเลยค่ะไปดูทุเรียนดีกว่า
โอเคไป
เพราะว่ามันดกมากจนต้องแต่งออกอะค่ะ
เราจะมีการหยอดนะครับหยอดโคน คุณเมย์ก็จำลูก ขนาดลูกไซส์ลูกไว้
ค่ะ
<laughs> ถ้าโตเร็วแสดงว่าได้ผล
อืมหยอดโคน
น้ำหนักดี ฟื้นตัวเร็วกว่าเดิมหลังจากใช้
แล้ว
RD มา ได้3 ปีใช้แบบพ่นเอาแต่นี้เริ่มหยอดโคนเดี๋ยว ดูการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน
ค่ะ
ต้นนี้เป็น
กระดุมค่ะ
กระดุม
กระดุม2 ปี
2 ปีอ่ะ
คือเนี่ยมันจะโดนพวกแมลงกินอะไรเงี้ยอันนี้คือหนูก็แค่พ่นลำต้นมาเหลือแต่ว่าคือใบมันก็คือธรรมชาติเห็นไหมคะ
ครับ อ่า
มันก็จะยังสังเคราะห์แสงได้อยู่ก็มันก็ไม่ได้ฉีดแมลงมันก็
อ่า
ปกติ
ทุเรียนพันธุ์กระดุมไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงกับยาฆ่าเชื้อรา
ตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ตั้งแต่เด็กไม่เคยฉีดเลยแมลงไม่เคยฉีดเลย
แมลงไม่มากินมาทำลาย นะครับธรรมดาจะมีเพี้ยไก่แจ้เนาะแล้วก็
มีเพลี้ยไหม
มี อะไร ไรแดง
แมลงปีกแข็ง
แมงปีกแข็ง แล้วก็ด้วง เจาะลำต้น
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี อันนี้มันก็ใกล้ตายนี่หนูก็มาฟื้น มาฟื้น
โอ้ดีเลย
เนี่ยมาฟื้น
เดี๋ยว
แล้วใบเขาก็ขึ้นคือเราเลือกที่จะไม่ตัดเขาทิ้งไง เราเลือกทำใบเขาแล้วก็ดูแลเขา
กิ่งแห้งบน
คือเขาตายเขาตายแล้วอ่ะ
เป็นโรค
ใช่
ซิลเซเรียมใช่ป่ะ ใช่ไหม
ท็อปใช่ไหม
ท็อป ไฟท็อปอ่ะ
แต่เห็นใบมันออกก็เลยไม่ได้ตัดทิ้ง
ราก เน่ารากเน่าคนเน่าเหรอ
น่าจะโดนแมลง พวกปลวกพวกแมลงอะไรเข้าไปกัดกินข้างในอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
เห็นลูกน้องแงะแล้วก็เจอ
ปลวก อ๋อ
มันเข้าไปทำรังในใต้ดินนะคะ
เป็นโรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็ปลวกเข้าไปทำลาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเอง
ฟื้นขึ้นมาเอง
อ่า ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ
แล้วก็โซนนี้เนี่ยคือทุเรียนติดทุกต้นเลยค่ะ
อืม
สภาพใบก็เนี่ยธรรมชาติ สวนอื่นเขามีใบอ่อนเขาจะต้องเร่งใบอ่อนให้แก่แล้วก็เพื่อที่ลูกจะไม่ร่วงใช่ไหมคะของหนูอะไม่กลัวเลยเพราะว่ามันไม่ร่วงเลยค่ะ
ครับ อ่า
<laughs> ใบอ่อนมาหรืออะไรก็ไม่กลัว
อ่า มีกี่ต้นนะครับ หยอดเลยครับ
โซนนี้
ครับ
รวม ประมาณ29ต้นเองค่ะ
อ๋อ29ต้น
ใช่ ก็ลองทำ
ธรรมดา ปลูกแบบใหม่ ถ้าปลูกต้นคู่เนี่ยได้ตั้ง50ต้น อันนี้มี29ต้นได้600,000นะครับ
ประมาณนะคะเพราะว่าเราตีไว้แค่โลละ200
<laughs> อ่า
เพราะว่าลูกน้องบอกเต็มคันรถแซงอะเต็มคันรถแซงก็ประมาณกี่ตันอะ
อาจจะมากกว่านั้น
โอ้โหขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็ตีไว้แค่โลละ200
<laughs> เพราะว่ามัน เออเพราะว่ามันเออ
อันนี้คือแต่งลูกออกเนี่ยค่ะ
เออ
คือหนูแต่งลูกออกแบบ
ครับ
เยอะมากเพราะว่ามันเบียดมันแน่นมันเอียดไปหมดเลยเนี่ยหนูแต่งออกหมดเลย
อืม อ่า หยอดให้หมดเลยก็ได้เพราะว่ามีแค่ไม่กี่ต้นเอง
20 กว่าต้น
เราจะได้รู้
แต่หนูก็หยอดไปแล้วนะคะเมื่อวันนั้นอะหยอดไปแล้วรอบนึง
หยอดหยอดหยอดโคนอ่ะ
ใช่
อ่า
หยอดซ้ำได้ไหมคะไม่ได้โอเวอร์โดสไปใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ ไม่ไม่ไม่ เพราะว่าเขามีดินบำบัดอยู่
อ๋อเนี่ย
เราต้องการให้มีน้ำหนัก
หนูต้องตัดทิ้งออกเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะมี ร่องรอยการทำลายของแมลงแต่ มันไม่มีผลต่อ ลูกทุเรียน
ไม่มีผลค่ะ
เพราะว่าเราขายลูกทุเรียนนะครับ
ใช่ เราไม่ได้ขายใบ
ช่วง ให้ผลผลิตนะครับใบ ไม่สวยไม่เป็นไรแต่ช่วงที่สะสมอาหารนะครับ
ใช่ ช่วงนั้นแหละช่วงทำใบอะค่ะ
ช่วงทำใบจะต้องทำให้ใบเขาใหญ่
ตัดแต่งออกนะคะไม่ใช่ตัดแต่งแบบกิ่งอะไร
โอ้
ตัดทุเรียนออกคือมันดกจนตกใจอะค่ะ
ย ไม่ต้องแต่งแล้วครับมันมาขนาดนี้แล้ว
ไม่
<laughs> อ่า มุมนั้น
อืม
อ่า
จริง
ไม่ต้องแต่งแล้ว โอ้นี่
อยากนำเสนอชาวสวนให้ทำลดต้นทุนแล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะอันนี้ไม่ได้แบบเป็น partner กับด็อกเตอร์ไม่รู้จักกัน <laughs> แต่ว่า
<laughs>
เกษตรกร ยุคใหม่อะค่ะอยากให้ลดต้นทุนแล้วก็
อ่า อ่า ใช่
มันได้จริงแล้วเดี๋ยวถ้าหนูขายแล้วเดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งด็อกเตอร์ว่าเอ้ยหนูได้ตังค์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ครับ นี่แหละอันนี้ด้วยครับคุณเมย์
ฮะ
ยืน
<laughs> ต้องหลายมุมนะมันดกเนาะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
มีดีต้องโชว์หน่อย
ตอนแรกว่าเอ๊ะนมผึ้งมันจะเป็นเกี่ยวอะไรกับต้นไม้อะค่ะ
<laughs>
เราตั้งข้อสงสัย
อ่า
แล้วเราก็ไปศึกษาค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปดูด็อกเตอร์เนาะมีห้องวิจัยอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดวิทยาศาสตร์แล้วก็ สารสกัดตัวของมันที่มันเป็นเหมือนตารางธาตุอะไรนั่นนะคะแล้วแฟนอ่ะเขาเรียนเคมีฟิสิกส์
ครับ ครับ
อะไรเขาก็รู้ว่าเอ้ยมันเป็นตัวโปรตีนกรดอะมิโน
อ๋อ ครับพิเศษ
ที่แบบทำให้ คือเขาสามารถแบบ
มี มีพลัง
ดูดซึมได้เลย
ครับ
ฉีดปุ๊บคือเขาเหมือนเรากินโปรตีนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะร่างกายเอาไปใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เป็นไอออนนะครับ
ใช่เป็นไอออน
เพราะว่าพืช จะ นำอาหารไปใช้ได้ต้องอยู่ในรูปของไอออนนะครับ
อ
แต่ถ้าเป็นสารเคืมีอยู่ในรูปของคีเลต
ม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ นั่นแหละครับ โอ้
ดกไหมคะดรเนี่ย
มีแค่ไม่กี่ต้นนะครับท่านผู้ชม ทำให้คุณเมย์ มีรายได้ นะครับ แน่นอน ทุกปีแล้วก็มังคุดเนี่ย
มังคุดเก็บได้ทุกวันค่ะ
รวมแล้ว คุณเมย์บอก เป็นล้านเลยเหรอ
มังคุดเนี่ยคือถ้าราคาอยู่100กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
น่าจะเก็บได้300,000กว่า แล้วก็รวมทุเรียนที่เราตีราคาต่ำๆอะค่ะ3 ตันอะ
อืม ครับ ครับ
ตันละ200อะค่ะ
ครับ
3,000โลก็600,000แล้วเนาะ
ครับ
แต่ไม่รู้ราคามันจะลงหรือเปล่านะคะทุเรียน
ก็ ใกล้ล้านเลยเนาะบวกลบล้านหนึ่ง
โอ้ยสาธุ
<laughs>
<laughs> ไม่ลงทุนไม่ถึง20,000นะ
ลงทุนไม่ถึง20,000
ไม่ถึงสองหมดค่าน้ำมันตัดหญ้าค่ะ
อ๋อ
จริง
แล้วคุณเมย์นี่ทำไมไม่ ปลูก ทุเรียนเสริมที่มันห่างๆอ๋อ
ๆยังไม่มีเวลา <laughs> เพิ่งจะมาจริงจังปีนี้ค่ะ
<laughs> ครับ อืม
อันนี้เรามาฟื้นหมดเลยไอ้ตัวเนี้ยมันจะตายเนี่ยกระดุมเลยเนี่ยผมก็ฉีดอาดีฟื้นหมดเลย
ครับ อืม ครับ
คือบางทีก็ไปในเมืองมาสวนในเมืองมาสวนไม่ได้ดูแลค่ะแต่ปีเนี้ยดูแลเขา
อ่า ครับ
ดูแลเขาแบบจริงจัง5 ถึง 7 วันก็มาพ่นทีสม่ำเสมอเงี้ยค่ะ
เออ
รู้เรื่องเลยค่ะอาดีนตัวเนี้ยตัวเดียวเลย
ถ้าเขตนี้ วี เขตนี้ ถ้าจะติดต่อทางคุณเมย์ก็ติดต่อได้เนาะ เขต ท่าใหม่เนี่ยอยู่เขาเรียกว่า ถนนอะไรนะที่เนี่ย
อ๋อพิกัดหอนาฬิกาท่าใหม่เลยค่ะ
พิกัดหอนาฬิกา
พิกัด หอนาฬิกาท่าใหม่แล้วก็โทรมาเบอร์0942288828ค่ะโทรมาได้เลย
โอ้โห
เนี่ยค่ะถึงเวลาหนูก็จะเอา RD มาพ่นลำต้นกิ่งแล้วก็ลูกพ่นไปที่ลูกกับขั้วค่ะ
ครับ ครับ
เปิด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 อย่างเงี้ยแค่เนี้ยค่ะ
ครับ
แต่พอเราตัดเสร็จเราก็ไปบำรุงใบต่อ
เดี๋ยวถ้าหยอดโคนลูกสวยขึ้น อะไรขึ้นมา สังเกตว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมานิดนิดหน่อยๆก็โอเคเพราะว่ามันใกล้แล้ว มันใกล้เก็บเกี่ยว
ค่ะ
แต่ปีหน้าล่ะปีหน้า ลูกจะใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้นะ
อ๋อใช่ค่ะ
แต่ว่าที่คุณเมย์ใช้ไปเนี่ยมองเห็นลำต้นเนี่ย จะ มี การขยายเนาะ
อ่า
โตเนาะ
ใช่เขาจะปริออก แต่ต้นหนูมันจะไม่เขียวเห็นไหมคะมันจะไม่เหมือนเดอะฮักเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ยาเชื้อราไงคะ มันจะเป็นเปลือกแห้งธรรมชาติอย่างเงี้ย
ถ้าต้นเขียวนี่จะเชื้อไฟท็อปเข้าทำลายได้ง่ายเนาะ
อืม
ที่
เคมีใช่ไหมคะ
ที่เป็นเคมี
เคมี
ใบ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับ
ลูกสวย
อยู่ ลูกสวยแล้วก็เขาเรียกว่าเขียวธรรมชาติ
<laughs> ใช่
เนาะไม่เขียว
ส่วนนี้ Organic นะคะขายเป็น Organic ได้ด้วย คือเป็นทุเรียน
ใช่
Organic เลยอะค่ะ rd2551 ของดรกรนะคะ
ครับ
เราขายเป็นทุเรียน Organic ได้ถ้าเราขายทางออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เชิญนำไปวิเคราะห์ตรวจวิเคราะห์ในห้องแลบเลยนะครับ ว่ามีสาร <laughs> ปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
ตรวจเลยค่ะ
<laughs> เชิญเลยครับ <laughs> แต่ทานไปจะรู้เนาะ ทุเรียนให้ปุ๋ยกับทุเรียน
<laughs> ใช่ค่ะ
ไอ้อะไรอะให้สารเคมีเนาะ
ค่ะใช่เขาไม่ตาย
อะไรเงี้ยใบเขาก็ประมาณเนี้ยแต่ลูกเต็มไปหมดเลย
ให้น้ำหนูก็ให้น้ำวันเว้นวันไม่ได้แบบ
อ่า อ่า
โอเวอร์
เราไม่มี
คือดูธรรมชาติเลยอะค่ะ
เราไม่มีบทบัญญัติไหนนี่ว่า
ไม่มี
จะต้องให้ใบสวย
ใช่
ใช่ไหม
แต่ใบไม่สวยแต่เขาเงานะคะ
แต่ถ้าคนอื่นเขามาดูอ่ะเขาเห็นใบอ่อนเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวลูกมันจะร่วงหนูก็สังเกตตั้งแต่
เออ
มันก็ไม่ร่วงอะค่ะส่วนใหญ่มันร่วงมันโดนเจาะเพราะไอ้จ้อนกับกระรอกแต่ว่าให้ลูกน้องดักทั่วสวนละได้10
เออ เออ
กว่าตัวแล้วค่ะมันมาเจาะกินโกรธมันมากเลย
แต่ถ้ามีขนุนนะเขาจะไปกินขนุน ขนุนหอมกว่า ลักษณะต้นมังคุดเป็นไงบ้างครับ
ต้นมังคุดก็ดูใบ
แต่ เปลือกอะไรต่างๆก็ไม่เป็นโรคนะ
ไม่มังคุดไม่มีตายเลยค่ะ
ใบสวยลูกสวยแล้วเปรียบเทียบกับสวนอื่นเป็นไงบ้างครับสวนข้างเคียง ผลของมังคุด
ก็เก็บก่อนแถวเนี้ยค่ะเก็บคนแรกทุกปี
อ๋อ
คือเวลาลงมาซื้อเนี่ยคือสวนหนูอะเก็บไปขายเขาทุกปีอะค่ะแรกๆเดลค่ะ
ออกดอก ออกดอกเร็ว แล้วก็แก่เร็ว
แก่เร็วค่ะ
แล้วก็ไซส์ใหญ่
6 ถึง 8 ลูกกิโลค่ะที่เนี้ย
และ รสชาติล่ะ
หวานค่ะ
หวาน
หวานแบบ
อืม
หวาน หวานฉ่ำหวานธรรมชาติอะค่ะ
อืม แล้วเปลือกล่ะครับเปลือกหนาเปลือกบางอย่าง
เปลือกไม่หนา
เปลือกไม่หนานะ
เนื้อก็ไม่เป็นวุ้นอะไรนะคะ
เออ
เนี่ยต้นนี้ก็มีสายเลือด มังคุดก็ดกค่ะมังคุด
ครับ นี่เห็นแค่นี้นะครับ
ใบ
300,000 <laughs> มังคุด
300,000 ค่ะ ปีที่แล้วเก็บได้200,000 220,000
<laughs> เออเป็นไงเชิด เอามังคุดไปปลูกบ้างไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือกันหน่อยเนาะ เครื่องตัดหญ้าเนาะ
<laughs>
เป็นยังไงก็ไม่รู้
เครื่องตัดหญ้าก็เข้าไปชมใน YouTube ของหนูได้
อ๋อครับ
เพจเมลิสาพาทำสวนนะคะใน YouTube search ขึ้นมาเลย หรือว่าพิมพ์คำว่าเครื่องตัดหญ้ามันก็จะเด้งขึ้นนะคะ
เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า ATV ล่างมันก็จะเด้งขึ้นแล้วค่ะ
เมนิสานะครับ
ค่ะ เมลิสาพาทำสวน
เออ เมนิสาพาทำสวน
โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆค่ะเดี๋ยว40ไร่ปลูกใหม่แล้วเดี๋ยว เอาโดรนไปถ่ายอีกทีนึงเนี่ยตรงนู้นมันจะกว้างค่ะ
อ่าได้ได้ได้40 ไร่ตรงไหน
ทางไปป่าแดงอะค่ะทางไปทะเลอะค่ะเลยร้านอาหารสายลมไปอีกเนี่ยมัมเบอรี่อะไรเนี่ยหนูก็ฉีดหมดเลยนะ
ครับ
เขาก็แบบลูกใหญ่ก็เด็ดกินอร่อย ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับดร.กรนะคะ Sukkasem ที่มาติดป้ายให้สวน ทุเรียนมังกรฟ้านะคะพิกัดหอนาฬิกาท่าใหม่ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมวิธีการใช้หรือว่าสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0942288828 ค่ะเมย์นะคะ อยากให้เกษตรกร ชาวสวนทุเรียนมีผลผลิตดีๆอย่างนี้ค่ะ ลดต้นทุนกำไรเยอะค่ะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคน งาม